มาแล้วคนขายกาแฟจะรู้ว่ากาแฟพัทยากับกาแฟจันทบุรีอะไรมันจะหอมหวานกว่ากันนะครับผม มา
ตั้งการ
มา
คู่มามาข้างหน้าหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight X เล็กไฟคาเดมี่ครับตอนนี้อยู่ที่พัทยาครับนี่ครับสายมือชื่ออะไรครับ
ไทยเดนทอยครับ
ไทยเดนทอยมาจากไหน
ศรีราชาครับผม
ศรีราชาทำร้านกาแฟอะไรบอกหน่อยดิ
ซิงคอฟฟี่พัทยาเหนือครับ
อร่อยกว่าแถวแถวจันทร์อยู่ใช่ไหม
อันนี้ต้องลองดูครับ
นี่เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเข้มกว่า
มันต้องวัดครับ
มันต้องวัดนะครับขวามือชื่ออะไรครับ เอ็กเป็นครับผม เอ็กเป็นอยู่ไหน อยู่จันทบุรีครับร้านเซคอฟฟี่โรสเตอร์ครับผม เตครับพี่ดเตอร์ คุณว่ากาแฟคุณจะอร่อยเท่าร้านครับเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านใครจะเข้มกว่ากันนะครับผม อันนี้
กายโชคชัย
อะไรใครจะเป็นกาแฟอะไรกาแฟที่จะมด กาแฟหรือกาแฟที่คนมาดูกันมาสามคนก็สามทีนะชนนวม
กายโชคชัยสี่ครับ มาเตรียมตัวด้านหลังครับ เพื่อนมึงเตรียมตัวแล้วครับต้องการครับผมอย่าทีมครับเอาวะใครจะคั่วเข้มกว่ากัน มาดูคู่นี้
พร้อมแล้วรวมชก
เอาวะมาเออ มาใครจะเข้มกว่ากันงานนี้ เออ เอ้ย เอ้ยโอ้โหหนักทั้งคู่ เออโหอย่าให้โดนนะ
พัทยากาแฟระยองครับ
มา
กาแฟพัทยากาแฟระยอง
กาแฟพัทยากับกาแฟระยองนะครับใครจะเข้มกว่ากันเอ้ย
กาซ้ายสูง
เออ เอ้ย เออ
เอ้ย
มาเอ้ย เอ้ย
Attention please for someone who smoking weed. We have a lot of kids.
เอ้ย เขาไม่เวแข็งโป๊กแข็งโป๊ก
เปิดหน้ารับหมัดด้วยเนี่ย
โอ้โห แข็งแข็งร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงเลยกาแฟคั่วเข้มหรือเปล่า จากพัทยาหรือระยอง เอ้ย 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 มีแตก รอบนี้ เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย เอาวะเออ เอามาพวกเข้มเข้มๆเอ้ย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 
โอเค โอเคเอามา
เอาหนักทั้งคู่บอกเลย เอ้ย โหแข็งแรงทั้งคู่นะครับผม คู่นี้ฟันจริงนะฮะหนักหนักๆและแข็งแรงด้วยนะครับ หลอดไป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 เอ้ยหลอดไปหลอดไปเอ้ยสามสองสุดยอดนะครับ โอ้โหหนักๆและแข็งแรงทั้งคู่นะครับคู่นี้
เป็นไงครับ
สุดจริง
สรุปกาแฟเข้มเหมือนกัน
บอกไม่ถูกเลย
โอ้โห
เข้มทั้งคู่นะฮะคู่นี้
เข้มทั้งคู่ครับผม เข้มทั้งสรุปแล้ว เข้มทั้งคู่นะผม
เข้มทั้งคู่นะครับ
สุดยอดสุดยอด
นะฮะจบแล้วนะครับผมบนเวทีก็เป็นที่จบมาเป็นมิตรภาพนะครับผมดูแลกันไปนะครับ ขยันเล่นด้วยจุดจุดจุดโลกโลก
โอเคครับผม